สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่สามร้อยยี่สิบเก้านะครับผม พบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับอ่าพี่ๆวันนี้นะครับผมก็จะนำพระรูปหล่อ หลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับเอามาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เอามาให้รับชมกันนะครับอ่าเอามา แบ่งปันราคานะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมนะครับก็ฝากพี่พี่ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับถ้าหากพี่ๆท่านใดดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับอ่าก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับแอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับอ่ามามามาชมกันเลยนะครับพี่ๆนะ องค์นี้นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะพี่เป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายห้าชายเขาดูยังไงพี่เขานับฝั่งนี้พี่เห็นไหม นับฝั่งนี้นะครับจีวรฝั่งนี้นะครับ จีวร อ่าซ้ายมือเราขวามือองค์พระนะครับ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าซึ่ง สี่ชายสามชายสี่ชายห้าชายเนี่ย เราจะแยกจำแนกออกไปได้ โดยโดยรวมอยู่แล้วนะครับพิมพ์ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ทรงหรือว่าจะเป็นอ่าริ้วจีวรนะครับเราจะ ถ้าคนที่เขา อ่าศึกษามาหรือเขาแยกพิมพ์เป็นอ่ะเขาจะแยกออกเลยพี่นะ นับฝั่งนี้นะพี่นะเส้นจีวรหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและเส้นหลักๆนะครับเส้นที่สี่นะครับเส้นที่สี่ของ อ่า ริ้วจีวรนะครับเขาจะเส้นที่สี่เนี่ยเขาจะพาดยาวมาพี่นี่นะพี่นะ เขาจะพาดยาวมาถึงแขนนะพี่เขาจะพาดยาวมาถึงแขน อ่า โดยเฉพาะไอ้พิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับเส้นที่สี่เนี่ยเขาจะพาดยาวมาถึงแขนนะพี่เห็นไหม เห็นไหม พาดยาวขึ้นถึงแขนเลยนะอ่า องค์นี้นะครับมีเสน่ห์มากพี่ องค์นี้ต้องบอกว่าเป็นพระที่มีเสน่ห์มากนะพี่นะเป็นพระที่มีเสน่ห์มากพี่แล้วพี่ๆดูนี่เห็นไหม ดูกระแสของเนื้อนะครับดูกระแสของเนื้อหรืออ่าเขาภาษาเซียนเขาจะเรียกว่า กระแสน้ำทองนะพี่นะเนี่ยเห็นไหม ตามซอกเนี่ยตามซอกเนี่ยตามองค์พระเห็นไหม เนี่ยเขาจะเรียกกระแสน้ำทองนะพี่นะตามซอกคอเห็นไหม นี่ ตามภาษาเซียนพระเนี่ยคนเล่นพระนะเขาจะเรียกว่าน้ำทองนะครับเนี่ยเห็นไหม แล้วมีมีทั้งองค์เลยนะพี่นะองค์นี้ต้องบอกผมเห็นแล้วผมก็อยากจะเอามาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะอ่าผมก็อยากเอามาแบ่งปันพี่ เอฟ ซี นี่ร่องรอยตะเข็บข้างนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับเขาจะมีร่องรอยตะเข็บข้างนะครับพิมพ์ขี้ตา แต่พิมพ์นิยมเขาจะไม่ค่อยมีไม่ค่อยเห็นนะพี่นะเนื่องจากว่าช่างเขาอ่าแต่งนะครับแต่งพิมพ์จากหุ่นเทียนนะครับก็เลยจะไม่ เห็นเส้น อ่า เส้นประกบนะครับเนี่ยเห็นไหมเส้นประกบเห็นไหม อ่า เนี่ยเห็นไหมน้ำทองพี่เห็นไหมน้ำทอง แล้วพี่ๆดูเนื้อนะแล้วพี่ๆดูเนื้อนะเห็นไหม เห็นเนื้อหาเขาไหมเป็นยิบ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 นี่เห็นไหมน้ำทองพี่ ที่เขาบอกว่าน้ำทองนะครับนี่เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยพี่ๆดูนะครับนี่ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะพี่นะเห็นไหมน้ำทองเห็นไหม อ่า กระแสน้ำทองนะเขาเรียกกันนะครับถ้าเป็นภาษาคนเล่นพระเซียนพระนะครับเขาจะเรียกว่ากระแสน้ำทองนะพี่นะอ่าเนี่ย องค์นี้นะครับองค์ประกอบโดยรวมนะครับองค์ประกอบโดยรวมเป็นพระที่ สวยนะครับเป็นพระที่สวยเลยนะครับอ่า เป็นหล่อโบราณที่สวยเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับต้องบอกว่าเป็นพระที่ผ่านการใช้น้อยมากนะครับอ่า ตานะครับเห็นไหม ร่องตาสองข้างลึกนะครับเม็ดขี้ตามีนะครับจมูกนะครับเห็นไหม อ่ายังโด่งอยู่นะพี่นะจมูกปากนะครับโอ้โหเป็นร่องลึกเลยนะพี่นะอ่าซอกคอลึกๆโอ้โหนี่พี่ซอกคอดูนะดูเนื้อดิครับนี่ดูผิวน้ำทองดิครับเนี่ยเห็นไหม ใบหูสองข้างติดชัดเจนนะครับ อ่าริ้วจีวรนะครับเห็นไหมพี่ติดเป็นแท่งเลยนะครับนี่ฝั่งนี้นะครับ นี่พี่ๆดูเนื้อทองน้ำทองเห็นไหม โอ้โห องค์นี้นะครับพี่ๆนะองค์นี้นะครับผมแบ่งปันไปเลยนะครับเอาแบ่งปันเลยนะครับที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ หกพันห้าร้อย บาทพี่ๆ หกพันห้าร้อย บาทนะครับองค์นี้นะครับสามารถพูดคุยกันได้นะพี่นะ หกพันห้าร้อย บาทพี่เห็นไหม โอ้โหนี่พี่น้ำทองดูดิ พี่ๆดูผิวพรรณเขานะครับเห็นไหม ส่องผิวพรรณนะครับนี่เห็นไหม โอ้โหพี่เห็นไหม ใครได้ไปนะครับพระแบบนี้นะครับ เอาไปเลี่ยมขึ้นคอได้สบายเลยนะพี่นะอ่าดูด้านหลังนะพี่เห็นไหมด้านหลัง เห็นไหมดูผิวพรรณด้านหลังดูเนื้อเขาที่ครับนี่เห็นไหม ดูเนื้อดูกระแสนะครับนี่ กระแสน้ำทองกระแสความเก่านะพี่นะเห็นไหม โอ้โหพี่พี่จ๋าถ้าพี่ๆได้ไปนะใครได้ไปนะครับนี่ อ่าก็ต้องบอกว่าพระทุกองค์ท่านจะเลือกเจ้าของของท่านเองนะพระทุกองค์ท่านจะเลือกเจ้าของของท่านเองนะพี่ผมเชื่ออย่างนั้นนะพี่นะผมเชื่ออย่างนั้นนะครับผมเชื่ออย่างนั้นว่าพระทุกองค์นะครับท่านจะเลือกเจ้าของอ่าขึ้นอยู่กับว่า ใครนะครับใครนะครับจะมาเช่าไปก็คือว่าคนนั้นเป็นเจ้าของแน่นอนนะพี่นะอ่า เห็นไหมบางคนนะครับบางบางคนบางท่านนะมีตังนะพี่แต่เช่าไม่ทันเขาเนี่ยก็แสดงว่าท่านไม่ได้เป็นเจ้าของนะพี่บางท่านอ่าอาจจะมีพอเช่าได้นะครับพอจะมีบูชาได้นะครับ ก็รีบทักมาก็ ก็ได้เป็นเจ้าของนะพี่เห็นไหม เห็นไหมมันก็ต้องต้องมีอะไรโดนจิตโดนใจอะครับ ต้องมีอะไรโดนจิตโดนใจให้เออ คนที่เขาจะเป็นเจ้าของจริงๆนะครับเขาทักมาซื้อนะครับทักมาบูชานะครับนี่เห็นไหมดูผิวพรรณเลยครับพี่หล่อโบราณเห็นไหม อ่าแล้วพลิกดูด้านหลังพี่โอ้พลิกพลิกดูใต้ฐานนะพี่นะเห็นไหมใต้ฐาน เนี่ยก้นเป็นก้นมะระนะพี่นะอ่าบางนี่ ตรงไหนมันเนื้อเยอะเขาก็จะแต่งตะไบแต่งออกไปนี่พี่เห็นไหม อันนี้คือรอยแต่งตะไบรอยขุดออกไปนะพี่นะตรงเนี้ยเป็นรอยโลหะเข้านะพี่นะเป็นรอยโลหะอ่าทางโลหะเข้านะครับ ถ้าเป็นนิยมเขาจะมีช่อตรงกลางเลยนะพี่ถ้าเป็นนิยมเขาจะมีช่อตรงกลาง อันนี้ ถ้าเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับเขาไม่ติดฝั่งนี้เขาก็ติดฝั่งนี้ติดฝั่งนี้นะครับแล้วแต่นะครับทางเข้านะครับแต่ต้องมีทางโลหะ เข้าไปนะครับเข้าไปหาหุ่นเทียน เข้าไปในเบ้านะครับเพื่อที่จะหล่อนะครับพี่นะ เห็นไหมตรงนี้ดูใต้ฐานนะครับโอ้โหพี่จ๋า แบบนี้นี่ใครได้ไปเนี่ยคุ้มสุดๆแล้วครับใครได้ไปคุ้มสุดๆนะครับองค์นี้ องค์นี้นะครับพี่นะผมเปิดไว้ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะพี่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับก็ติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ ครับแอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ